สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้นะไม่ได้มีกับข้าวมาให้ดูนะ ตอน วันนี้นะไปออกกำลังกายมาแล้วก็กินเบอร์เกอร์คิงมาจากข้างนอกก็เลยลืมถ่าย แต่ว่านะไปซื้อนี่เลยทุเรียนมา เดี๋ยวนะให้คุณชายเขาชิมแล้วกันเนาะ แล้วก็นะก็ได้บ๊ะจ่างมาลูกหนึ่งแล้วก็ได้มะม่วงเปรี้ยวมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอามากินอวดนะ เพราะว่านะซื้อมะม่วงเปรี้ยวมาแล้วก็ซื้อน้ำปลาหวานมาด้วย ก็ยังไงเดี๋ยวมาดูคุณชายชิมกันเลยจ้าว่าจะแซ่บแค่ไหนแต่พูดเลยนะว่า อายมากเลยอะขนาดว่าแม่ค้าห่อมาให้3ชั้นแล้วนะโมชพูด แม่ค้า ห่อมาให้บทสำคัญแม่ค้าห่อมาให้3ชั้นแล้วนะ
Vilken ska jag ta då?
ยังเหม็นทั้งรถไฟทั้งรถเมล์เลยดีนะนี่ไม่มีใครทักเพื่อนนะว่าไงรู้ไหมพ่อน้าบอกว่าเธออ่ะ อร่อยไหม
อร่อย
เอออร่อยเออเขาบอกว่าอร่อย อ่ะเดี๋ยวนะเล่าให้ฟังน้าบอกเพื่อนว่าเนี่ยฉันซื้อผลไม้มาแล้วก็มันมีกลิ่นเหม็นนะเขาเลยบอกว่าไหนขอฉันดมหน่อยแล้วทีนี้เขาว่าไงรู้ไหมฉันก็นึกว่าเธอออกกำลังกายตัวเธอเหม็น
Bra.
<laughs> บอกโอ้โหเสียหายหมดนะไม่เหม็นขนาดนั้นยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า